ใช่มันเยอะเราเอาออกก่อนไหม
เอาออกก่อน
โอเคเดี๋ยวเราหยิบออกมานะคะนี่วิธีหยิบออกมาทำอย่างนี้
เอาอันนี้
แล้วก็เดี๋ยวเอา
ของแม่อะไรอ่ะ
เยอะมาก
ของแม่นี้ ไม่จิ้มเลยนะ
น้องยูจินเดือนหน้าสามขวบแล้วค่ะ เดือนหน้าจะครบสามขวบแล้ว
ไม่ต้องออกได้แล้ว
ขา
เนี่ย
เก่ง
แม่ไว้ตรงไหนอ่ะ
ไปเอาที่นี่นี่วางบนฝานี้ก็ได้ลูกอ่ะ โอ้ สวยมาก เยอะเลย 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 อุ้ยอีกเจ็ดออเดอร์องุ่นเหลืออีกเจ็ดออเดอร์นะคะ พี่ๆใครจะซื้ออีกไหม ไม่งั้นเจนนี่จะเอาตะกร้าลงแล้วนะ ปล่อยน้อยมากนะคะ ราคานี้คือสุดมากหกสิบซอง
เป็นเป็นนี่แล้วเดนนี่
ใช่ แต่มันกินไม่ได้นะคะ มันเป็นของเล่นนะอันเนี้ย โอเค
มันเป็นเดนนี่แม่นายบอก
ได้ แต่อันนี้มันกินไม่ได้นะ เจ็ดออเดอร์ เจ็ดออเดอร์สุดท้าย พี่ๆองุ่นวิตามินนะคะ ได้สองรสชาติแบบนี้ อีกเจ็ดออเดอร์ มีใครรับกดเลย แชมพูไม่มีค่ะ วันนี้มีปล่อยองุ่น หกออเดอร์ หกออเดอร์แล้ว ยูบอกพี่ๆจิ้มตะกร้าเร็ว
จิ้มตะกร้านี่อะไรเนี่ย
พี่ทำ พี่ทำ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หมดแล้วแม่
เก่ง นี่ค่ะ เอาละ เก่ง ใส่มาหมดเลย กดได้สามหนึ่งสาม ระวังน้องเอาเข้าปาก ยูจินน่ะ คือเรื่องกินไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าบอกว่ากินไม่ได้ หรือว่าเขาจะกินอะไร เขาจะถามเจนนี่ก่อนว่านี้กินได้ไหม ยูจินไม่เคยกินอะไรที่เราแบบว่าห้ามเลย แต่ยังไงก็ต้องห้ามเอาเข้าปากนะคะ โอเค พี่ๆเป็นห่วง เอา แม่ทำให้ ใจเย็นๆ
โอเค
อืม เอานะไป เก็บไปตีโต๊ะโน่นนี่ เก็บไปหมดเลยนี่แหละก็ได้ ทิชชู่มา เดี๋ยวหนูดูเองจ้า ถ้าหนูอยู่ไม่เป็นไร
ที่ไหน
นี่มาเก็บฟังนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวนะ แม่บอกพี่ๆว่ายูจินไม่เคยเอาอะไรเข้าปากแล้วเมื่อกี้ยูจินเอาเข้าปากทำไมคะ
อันนี้
อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ โอเค <laughs> ช็อต feel สุด
นะคะเยอะมาก
โอเค
เอาสีไหนคะ
อีกสามออเดอร์แล้ว
แม่คะเอาสีไหน
แม่เอาสี pink no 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 I want red
อันนี้พี่ไงน่ะนี่พี่
โอเค
แม่แม่เอาด้วยไหมแม่เอาตัวไหน
แม่เอาเป็น
เอาแม่ยังไม่ใส่ชุดน้ำเลย
ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ทีเดียว แม่เอาตัวนี้แมลงปอ
เปิดบ่อน่ากลัว
อ้าว ช็อตตลอด สองออเดอร์องุ่นอีกสองออเดอร์ก็หมดแล้ว อ๋อ ต้องเปิดฝาก่อน
แม่เปิดไม่ได้อ่ะแม่ แม่หา แต่หมดแล้ว
ว้าว
พี่ลามาแล้วก็มันมันให้กันแล้ว ทำเป็นกระดาษ
ว้าว ซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะ ว้าว หมดแล้ว ในที่สุด ขอบคุณค่ะ สามสิบออเดอร์ของเรา นานๆทีปล่อยโปรองุ่น ยูจินน่ารัก ส้มวันละสองซองตอนบ่ายๆสดชื่นมากใช่ไหม
อุ๊อะไรปอ
ไหนคะ
ใส่ในน้ำเลย
เดี๋ยวค่ะจะใส่พร้อมกับกระรอก
แต่ก็น่า
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ช่วยเลยค่ะแม่
อืม เก็บเลยค่ะ แก้วนี้อย่าให้ใครใช้นะนะเปรี้ยว ถ้าจะกินให้เทใส่แก้วเอง เจ๊ตับก็ท้องใช่ เจ๊ตับก็ท้องอยู่ แข็งแรงแข็งแรง ยูจินผมสวยมาก
น่า ใส่ก็หน่อย
มันต้องอีกห่อหนึ่งค่ะ อันนี้เราแค่นี้ก่อน อันนี้ไว้เล่นวันหลังกับอันนี้ไง นี่มันเป็นของอันนี้ โอเค เป็นพรุ่งนี้
ไม่เอา
ทำไมอะคะ ถ้าเมื่อกี้ใส่ไปแล้วมันพอแล้วลูกมันแข็งแล้ว มันแค่ทำให้แข็งเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปนะ ก็จะเล่นไม่ได้นะ
นี่
ใช่อ่ะแม่จะมาแรงปอใส่แล้วนะ ใช่ก่อนปุ๊บ
ขออีกก็ได้
เดี๋ยวเราของยูยูนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะวันนี้มีถ่ายงาน เดี๋ยวมีแต่งหน้า เดี๋ยวพักก่อน เดี๋ยวอีกสามสิบนาที ช่างมาแล้ว พี่ไอด้าก็ท้องเหมือนกัน ใช่ แล้วคลอดเดือนเดียวกัน ท้องพร้อมกันด้วยไอด้า สุดมาก โอเคทุกคน ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย